สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกับคุณครูนิภาพรอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ระดับ ชั้นประถมประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนตั้งพิรุณธรรมนะคะสำนักงานเขตทวีวัฒนาค่ะ วันนี้นะคะเราจะเริ่มในบทที่สองการบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน เรื่อง ตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ จากเรื่องนี้นะคะ นักเรียนสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้ นะคะเริ่มกันเลยนะคะ ตัวไม่ทราบค่าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนจำนวนที่ยังไม่ทราบค่าอาจอยู่ในรูปตัวอักษรแทนก็ได้ เช่น ครูใช้กอไก่ขอไข่ ตัว A และตัว B ครูใช้ พยัญชนะภาคภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษมาแทน สัญลักษณ์ตัวไม่ทราบค่านะคะ หรือหรือจะใช้สี่เหลี่ยมแทนสัญลักษณ์ตัวไม่ทราบค่าก็ได้นะคะตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้ ทีนี้เรามาหาค่าตัวไม่ทราบค่าเราจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบในในการหาค่าตัวไม่ทราบค่ากันนะคะ ตัวอย่างง่ายๆสิบบวกเจ็ดเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบสิบเท่ากับเจ็ด สิบเจ็ดลบเจ็ดเท่ากับสิบ นะคะนักเรียนลองดูนะคะมันจะมีตัวเลขวนอยู่สามจำนวน ตามนี้เลยนะคะโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ นะคะ หรือ หรือใช้สี่เหลี่ยมใช้สามเหลี่ยม หรือใช้ดาวเข้ามาแทนก็ได้ อย่างเช่นสิบห้าบวกสี่เท่ากับสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเท่ากับสิบเก้า สองร้อยยี่สิบบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับสี่ร้อยสี่เหลี่ยมเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ หรือสามเหลี่ยมลบสามเท่ากับสิบห้าเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมเท่ากับสิบแปดตามตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างนี้นะคะ ใช้กระบวนการ หาความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะคะเรามาดูตัวอย่างต่อไปที่ เป็นจำนวนตัวเลขที่มากขึ้นนะคะในตัวอย่างครูใช้โจทย์ที่เป็นการบวก สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามร้อยสี่สิบห้า นะคะความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จะหาค่าของตัวสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะเราใช้ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน อ่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นสามร้อยสี่สิบห้า ลบ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมจะเท่ากับ แปดหมื่น ห้าพันห้าร้อยแปดสิบ นี่นะคะนักเรียนสังเกตให้ดูให้ดีนะคะ หรือตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างเป็นการลบ หาค่าหาค่าของสี่เหลี่ยม จะตามนี้เลยนะคะ นะนักนักเรียนดูให้ดีนะคะ ทีนี้ตัวไม่ทราบค่าเนี่ยอาจจะกำหนดเป็นตัวอักษรที่มีค่าต่างๆกันไป นะคะ เช่น กำหนดให้ a มีค่าต่างๆกัน a เท่ากับ สามสิบ หนึ่งร้อยลบ a แสดงว่า หนึ่งร้อยลบสามสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ สี่ร้อยสามสิบห้า ลบ a นั่นก็คือ สี่ร้อยสามสิบห้า ลบสามสิบ เท่ากับ สี่ร้อยห้า นะคะ หรือ หรือกำหนดให้ a มีค่าเท่ากับ สี่สิบสอง a บวก หกสิบแปด นั่นก็คือ สี่สิบสอง บวก หกสิบแปด เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ตามตัวอย่างนี้นะคะนักเรียน สรุปตัวไม่ทราบค่าเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะเขียนแทนอยู่ในตัวอยู่ในรูปตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ วิธีการหาค่าตัวไม่ทราบค่าเราจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ นะคะ ใบงานวันนี้นะคะแบบแบบฝึกหัดหน้า สิบแปด มีใบงาน สี่ ใบที่ครูแนบไว้ในไลน์กลุ่มให้แล้วนักเรียนสามารถปริ้นเอาออกมาได้เลย หรือลงสมุดตามแบบฟอร์มที่ครูเคยให้ไว้นะคะว่าเขียนยังไง สุดท้ายนี้นะคะครูหวังว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่อง การหาค่าตัวไม่ทราบค่า ได้นะคะ และ ครูก็ขออวยพรให้นักเรียนปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆ และมีความสุขในการเรียนนะคะ สวัสดี